ติ่งข่าวเน้นๆสวัสดีครับนะฮะวันนี้เอาเรื่องบูลลี่เด็กนักเรียนในโรงเรียนดีกว่านะครับที่หาดใหญ่เด็กม.3 ก็โดดตึกแล้วนะครับวงจรปิดบอกว่าเด็กเนี่ยเดินวน9 นาทีแล้วเครียดพอเขาไปสืบดูเนี่ยนะฮะเพราะโดนเพื่อนๆบูลลี่นะครับโดนเพื่อนทำร้ายแล้วทนไม่ไหวสุดท้ายก็ทำร้ายตัวเองเห็นไหมครับ เป็นเด็กไทยเนี่ยมันลำบากนะฮะไม่โดนครูโดนผู้ใหญ่ทำร้ายก็โดนเพื่อนทำร้าย นะโดนเพื่อนทำร้ายสุดท้ายก็มาลงด้วยการทำร้ายตัวเองนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อาจจะใหม่ในเมืองไทยนะครับโดยเฉพาะปีนี้เกิดมาหลายเคสแล้วนะครับเด็กๆนักเรียนบูลลี่กันผมกำลังบอกเด็กรุ่นใหม่นะครับเด็กรุ่นใหม่เนี่ยพยายามเรียกร้องกับผู้ใหญ่หลายเรื่องเลยเรียกร้องเรื่องทรงผมเรียกร้องเรื่องเสรีภาพในโรงเรียนนะครับหรือแม้แต่เรียกร้องเรื่องที่มันทะลุฟ้าทะลุแก๊สอะไรพวกนี้นะสุดท้ายเราต้องกลับมารู้จักตัวเองก่อนนะครับรู้จักเคารพความแตกต่างระหว่างเรากับเพื่อนก่อนนะครับ คนรวยคนจนสูงต่ำดำขาวผิวพรรณนะฮะรูปร่างหน้าตาที่มันไม่เหมือนกันมันคือความแตกต่างนะครับเพราะว่าโลกนี้เนี่ยนะนักกวีเขาบอกว่าไม่ใช่เป็นโลกของหงส์นะกาก็เป็นเจ้าของโลกด้วยนะครับโลกนี้ไม่ใช่โลกของเพชรพลอยนะครับอิฐหินดินทรายก็รวมกันเป็นโลกด้วยมันคือความแตกต่างนะ เด็กบางส่วนนะครับ เรียนไม่เก่งนะไปอิจฉาเด็กเรียนเก่งครูรักอิจฉาคนหล่อคนรวยอยากจะกดไอ้พวกนี้ให้มันจมดินนะฮะเพื่อให้ตัวเองดีขึ้นพวกนี้เขาเรียกว่าไม่รู้จักเคารพตัวเอง ถ้าเคารพตัวเองเราต้องรู้ว่าเราก็ทำอย่างเขาได้ไม่ต้องหล่อแบบเขาหล่อแบบเราฮะ อีกพวกหนึ่งนะไปกดพวกที่ขี้เหร่ไปกดพวกที่เรียนไม่เก่งนะไปกดพวกตัวเตี้ยตัวต่ำแล้วไปกดเขาเพราะคิดว่าตัวเองจะสูงขึ้นคุณไม่ได้สูงขึ้นนะน้องฮะคุณตัวเท่าเดิมนะครับอันนี้เขาเรียกว่าไม่เคารพคนอื่นนะ เห็นไหมฮะปัญหาเรื่องนี้พ่อแม่เนี่ยต้องรู้จักสอนลูกเรื่องการเคารพความแตกต่างเด็กนักเรียนเนี่ยฮะอย่าเล่นเกมเดียวฮะ search หาความแตกต่างความหลากหลายความสวยงามของโลกนะครับบูลลี่เนี่ยมันอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับปีหนึ่งนี่มี600,000 กว่าคดีนะบ้านเราตอนนี้กำลังมีขึ้นเพราะฉะนั้นคำถามคือผมว่าครูก็ดีผู้บริหารกระทรวงศึกษาก็ดีไม่รู้เรื่องนี้หรอกรู้ก็รู้น้อยเพราะฉะนั้นเด็กนะต้องรู้จักเรียนรู้และเคารพตัวเอง และเคารพเพื่อนๆด้วยครับ